อันนั้นท่าใหม่หรือเปล่าวะหรือกูไม่เคยเห็นเอาเจอท่าใหม่กูหน่อย กูรู้กูจะทำอะไรกูรู้แล้วก็ตัดล่าง เออ กูก็รู้เหมือนกันกูก็รู้เหมือนกันไม่โดนนะ เฮ้ยกูก็มีเหมือนกันเฮ้ยกูก็มีเหมือนกันเฮ้ยกูไม่ต้องใช้ บิน นี่ <laughs> สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Tekken นะผมได้ยินข่าวมาว่าเกมเนี้ยซีซั่น2เนี่ย มันค่อนข้างอุบาทมากครับมัน <laughs> ค่อนข้างห่วยและเสียงค่อนข้างที่จะเป็นในทางเดียวกันคือไม่ชอบเลยนะ ผมก็เล่น Tekken มาช่วงนี้ไม่ค่อยจะเล่นแล้วล่ะผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น1ใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่เฮฮาชิมาผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมไม่ค่อยชอบ DLC นั้นเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ได้ยินข่าวว่ามันห่วยก็เลยอยากจะกลับมาดูมันห่วยยังไงอะไรยังไงนะแต่อย่างที่ผมเห็นแล้วผมสนใจอย่างแรกเลยคือแจ็คครับ แจ็คมันเพิ่มท่าใหม่เข้ามาท่าหนึ่งคือท่านี้ครับตรงนะน่าจะกดแบบนี้ปะ ขออนุญาตนะท่านผู้ชมนะ ปั๊บ เนี่ยท่าเนี้ย ถ้ามันต้อง gamma charge แล้วก็เนี่ยเข้าไปทุบหัวเขานะ แล้วประเด็นคือ เหมือนว่าท่าเนี้ยมันจะเป็น homing ครับ homing พัด8 on block แล้ว ผมเห็นเขาสแปมกันอ่ะ ผมเลยอยากจะมาทดลองดูว่าผมสามารถเล่นแบบนี้ เนี่ย ผมสามารถสแปมแม่งเรื่อยๆได้หรือเปล่านะ <laughs> ผมอยากจะรู้ความ broken ของมันว่ามันจะขนาดไหนนะครับผมว่ามันมีจุดอ่อนอะไรยังไงบ้างหรือว่ามันจะสามารถสแปมได้โง่ๆแบบนี้เลยนะเราไปดูกันในคลิปเต็มกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะ
Get ready for the next battle.
มาแล้วครับเราก็มาเจอคนกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกผมเจอห้องแล้วแต่ว่ามันแหลกนะครับผมเลยไม่ได้อัดมาลงนะ ผมก็เลยมาเอาห้องนี้ดีกว่านากินีผมกำลังจะบอกแล้วว่าเจอคนไทยด้วยนะครับเล่น Anna Williams นะ อยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> step ที่เขาพูดถึงกันว่า broken เนี่ยเป็นยังไงเอาแหลกนิดหน่อยไม่รู้ทำไมทุบทุบทุบ <laughs> โอ้ขอโทษแหลกๆนิดนึงนะ ปั๊บ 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 <laughs> โอ้ยทุเรศชิบหาย หมัดจัดฟัน คือมันเป็น mix up ได้เลยนะครับผมสมมุติถ้าผมออกหมัด2ไปอ่ะถ้าศัตรูเขาสวนหมัดมามันจะโดนนะครับไม่ก็หมัดนี้น่าจะโดนได้เหมือนกันอ้าวโดน punish เลยกู ทำไมห้องมันแหลกๆวะโอ้ ตับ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  แต่มันแหลกๆนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ
You win.
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร มาครับผมมาเจอกับอีกคนหนึ่งเมื่อกี้มาแหลกๆนิดนึงต้องขออภัยนะครับผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้เจอห่วงหลางครับพุ่งตรงผมไม่ชอบมันเลยครับ แต่ก็ ไม่ได้จริงด้วยครับมันใช้ step ไม่ได้จริงด้วยครับโคตรอุบาทเลยครับ ใช้ step ไม่ได้แต่ว่าถ้าต่อยได้อยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นระดับตำนาน ปั๊บ ปั๊บใช่มันต่อยได้ครับมันต่อยขัดได้ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็เหมือนดากอนอฟตอนไม่ได้ดากอนอฟตอนนั้นไม่ได้นะ แต่ถ้าศัตรูมันแบบว่าเลือกที่จะ ต่อยแล้วมันจะโดนผมต่อย เอ้ยมัน power cut ดี ไอ้เหี้ยคนมั่วเลยไอ้เหี้ย ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษขอโทษ คือตอนที่ผมพุ่งไปใช่ไหม ผมสามารถไม่แน่ใจว่าผมทำ power cut ได้หรือเปล่าแต่โดน power cut แก้ได้นะครับ โอ้ยใจเย็นดิเพื่อน เอาละ สายแก๊ปมันอยู่ในสายเลือดผมนะ จับอย่างเดียว นี่ เอ้ยจะใช้ท่านี้ ปึงเอามันก็หลบได้นี่ ปึง <laughs> แต่ก็ไม่ได้หลบได้ตลอด <laughs> ไอ้เหี้ยท่าโคตรอุบาทเลยครับ <laughs> ท่าโคตรจังเลยอ่ะไอ้มาต่อเพื่อน มันดีแต่ห่วงหลังผมไม่ชอบนะครับผมเกลียด mix up ห่วงหลังมากๆไม่ชอบเลยครับ แต่มันต้องไม่ชอบ mix up ผมแล้วตอนนี้เฮ้ย แรงมันยังไม่สูงผู้เล่นมันยังเฮ้ยมันเตะแกนเลยเหรอ เอาสิเอาสิ นี่ <laughs> เนี่ย คือถ้าศัตรูมันกลัวผมทุบหัวมันจะตีมาใช่ไหมแล้วพอมันตีมามันจะโดนท่าผมต่อยเว้ย ตีมา เฮ้ยทำไมไม่โดนวะทางงานต้องทำท่านี้ นี่ <laughs> แล้วก็ต้องจับ อุ้ย โอ้ power cut power cut ผมก็มี power cut นะครับแล้วกูโบยบิน นี่ กูโบยบิน ตัดล่างเข้าไปดิตัดล่างเข้าไปดิโอ้ตีมิดนี่บ่า <laughs> ตัดล่างทำไงต้องเฉียงหลังวะเอาใช่ บางทีก็ลืมครับ ไปเล่นตะไบอันไหล นี่จำได้อย่างนี้ใช่ไหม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 ปั๊บเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไปง้างต่อยเข้าไป <laughs> ว้าว ค่อนข้างอุบาทชาติชั่วเลยครับ คือมันเล่นในแบบแรงต่ำๆอย่างเงี้ยผมว่าสบายครับค่อนข้างเหี้ยเลยแหละครับผมแต่ถ้าไปเล่นแรงสูงๆก็ ผมว่าเขาจะมีทางแก้ค่อนข้างง่ายหน่อยผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้แบบสนุกสนานแบบในแรงแบบนี้นะครับผม เนี่ยไอ้ท่าเหี้ย โคตรหันษาเลยครับ แต่ว่ามันต่อยสวนได้นะครับผมมันต่อยสวนได้แล้วก็ผมเมื่อกี้ผมเห็นห่วงหลังมันแดดข้างหลบได้ด้วยผมไม่แน่ใจว่าต้องแดดให้ถูกจังหวะหรือเปล่าถึงจะหลบได้แต่ผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับผมแล้วถ้าแจ็คมันรู้เนี่ยว่าคุณจะแดดหลบหรือคุณจะเตะสวนเนี่ย มันก็สามารถใช้ท่าต่อยหรือท่าจับ
Get ready for the next battle.
นะเพื่อเป็นการเคาน์เตอร์ของคู่ต่อสู้ได้นะครับคือโง่นั่นแหละครับคือโง่เหมือนที่เขาว่าจริงๆนั่นแหละครับ
Round one.
นะ
Fight.
โอ้โหลีโอ ลีโอ ลีโอนี่ผมก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน อันนั้นท่าใหม่หรือเปล่าวะหรือกูไม่เคยเห็นเอาเจอท่าใหม่กูหน่อย โอ้หลบได้จริงด้วย ลองหลบอีกทีดิ เอาดิ แป๊บแป๊บ <laughs> ระวัง ระวังนะระวังนะระวังนะ Heat Smash ผมเกือบลืมชื่อ
Round two.
Heat Smash แจ็คน่าจะเร็วสุดในเกมนะผมว่า
Fight.
นี่หนึ่งครั้งสองทีเอาแล้วว่ะอ๋อมัน dash หลบได้ครับมัน dash หลบได้ครับถ้ากดถูกจังหวะครับ เอาลองมาใหม่ดิ อุ้ยโอ้น่าจะท่าใหม่ป่ะผมไม่เคยเจอ ไม่แน่ใจจริงๆงั้นโดนนี้หน่อย การจับมันอยู่ในสายเลือดครับ Tombstone Piledriver ตัดล่าง ตัดล่าง ตัดล่างตัดล่างตัดล่างตัดบน ป้องกันอันตรายฮิตซับเฮ้ยมันไม่ได้แล้วเหรอ ไม่การันตีแล้วเหรอสมัยก่อนมันการันตีนะ หรือว่าผมกดช้าไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คุณคอยดูนะผมจะโอ้โหกูว่า ไม่ได้รอดแล้วครับผมแต่ตอนที่ผม กดใช้
Round three.
ท่านั้นปกติว่า
Fight.
Heat Smash มันจะการันตีนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมกดช้าไปหรือเปล่านะ กูบินไง แล้วกูโดดมาโอ้ย โอ้ยลีโอเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ no โอ้โห ไอ้ท่าตีเสยมันน่าจะเป็นแบบว่ากันคนเข้าไปใช่ไหม ว้าว โอริโอนี่ก็ตัดล่างดีเหมือนกันนะเนี่ย ดีแค่ไหนล่ะ นี่ อู้นึกว่าจะตัดล่าง บินบิน เฮ้ยชิบหายแล้ว ไอ้เย้ยขับกูดักทับมึงแล้ว
Round four.
ไปตายเถอะ
Fight.
โอ้ท่าเจ็บเลยเหรอ เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากูรู้ กูรู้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  กูรู้กูจะทำอะไรกูรู้แล้วก็ตัดล่างเออ เออเออเออกูก็รู้เหมือนกันกูก็รู้กูก็รู้เหมือนกันไม่โดนนะ กูก็รู้เหมือนกันกูก็รู้เหมือนกันเลยทำอะไรอ่ะ รู้เหมือนกันแหละจับเลยโอ้โหหลบได้หลบได้หลบได้ กูก็รู้เหมือนกัน
Final round. Fight.
10 เฟรม เฮ้ยผมทำผิด ผมทำผิดผมทำผิดตะลัก10 เฟรมเตะไม่ทันอีกแล้วไอ้เหี้ยกู ปึ๊บปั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 ๊บก็โอ้ย ตัด ตัด ตัดนี่เรียบร้อยเลยไง เรียบร้อยเลยไง
You win.
คุณสังเกตไหมผมไม่ได้ combo เลยนะครับ เพราะผมทำไม่เป็น <laughs> ผมไม่รู้ combo แจ็คนะครับ รู้ว่า launcher มันเปิดมันก็น่าจะเฉียงหน้าแล้วก็หนึ่งวะแต่ผมต่อไม่เป็นนะครับ
Round one.
นี่ไงล่ะเรดอาร์ตไปเลย ปืนใหญ่ แสงโฟตอน ยิงเลย พอมันใกล้ตายปุ๊บใช่ไหมจะเริ่มโลกแล้วเพราะฉะนั้นให้มันออกสักท่าหนึ่งมานะ นั่นแหละ แล้วก็จับมันไปซะ <laughs> เป็นไปดังแผนที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรก นี่นี่นี่ นี่ <laughs> ขอจบสวยหน่อยเถอะว่ะ โอ้ แรงไป เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเดากันอะ combo ไงวะไอ้เหี้ยกูสารลัดเจอมันได้ไอ้เหี้ย combo ไม่เป็น โอ้ combo ไม่เป็น เฮ้ยกูก็มีเหมือนกันเฮ้ยกูก็มีเหมือนกันเฮ้ยมึงไม่ต้องใช้ วิน นี่ <laughs>
Round 4.
ยักจัง
Fight.
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เอ้ากูทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้จะออกท่าอะไรนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองต่อยหนึ่ง โอ้ยมันเดาถูกไอ้เหี้ย โอ้โอ้ โอ้โห ว้าว ว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วิวิ ว้าว มา ลาก่อนลาก่อนโอ้โห combo ไม่เป็น combo ไม่เป็น combo ไม่เป็นกู combo ไม่เป็น combo ไม่เป็น แต่ผมรู้สึกว่า แจ็คมันเล่นสนุกขึ้นนะเว้ย แจ็คมันดูเล่นสนุกขึ้นจริงๆนะเว้ย คือมันโง่ไหม มันโง่ครับผมจะบอกเลยว่ามันโง่ครับแล้วมันก็โคตรโง่เลยครับผมมาครับผมสรุปนะครับผม ไม่เชิงสรุปของซีซั่นนี้ทั้งหมดนะครับว่ามันกากเพราะอะไรเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปดูมาหรือว่า อะไรมากแต่ที่แน่ๆคือ สมมุตินะครับผมถ้าศัตรูเขา throw break มาอันนี้ผมรู้มาอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าศัตรูมัน cancel จับผมได้เนี่ยเลือดผมจะลดเลือดศัตรูจะลดก็คือว่า ปกติจับเกมนี้เวลาสมมุติถ้าศัตรูมันแก้ได้นะครับผมมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอย่างมากก็แค่บางทีอาจจะเสีย frame อะไรสักนิดนึงนิดหน่อยแต่ว่าคราวเนี้ย ผมขี้เกียจไปนั่งปรับนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าศัตรูมันแก้จับมาได้มันยังจะโดน damage เข้าไปนิดนึงโดน damage chip damage เข้าไปนิดหน่อยนะครับผม นั่นแหละคือหนึ่งอย่างที่คนเขาไม่ชอบแล้วนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่า patch Tekken นี้จะเป็นอย่างการป้องกันใช่ไหม เขาพูดกันอย่างนั้นนะครับผมแต่สิ่งที่บักแจ็คมันทำเนี่ย หมายถึงป้องกันตัวจากแจ็คเหรอ <laughs> นึกไหมหรืออะไรใช่ไหม ผมก็รู้สึกว่าถ้าเขาว่าไม่ดีผมก็รู้สึกว่ามันไม่ดีแหละครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า Tekken 8นี่มันไม่ได้ดีมันตั้งแต่ DLC roster แรกแล้วนะครับผมรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยเลิกเล่นไปช่วงหนึ่งนะครับผมแต่ก็คิดว่าช่วงนี้น่าจะกลับมาเล่นอยู่นะว่าผมอยากจะเล่น บางตัวที่มีท่าใหม่มาก็อยากจะลองเล่นนะครับผมส่วนตัวนะครับผมแจ็คนะ ไอ้ท่าเวนตะไลเนี่ย โหดมากครับ โหดเหี้ยมอำมหิตนะครับผมค่อนข้างโง่ดักดานนะแต่ว่าใช้ใน rank สูงอาจจะ ใช้ไม่ได้ดีเท่าตอนนี้นะครับผม แต่ก็ใช้ว่าจะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า ท่านี้นะครับผมถ้าศัตรูมัน บล็อกการโจมตี 2-1 เราเนี่ย เหมือนจะโดนท่านี้การันตีนะครับผมแล้วมันก็เราก็จะได้8 frame มาฟรีๆนะ แล้วถ้าศัตรูมันกลัว ถ้ามันยังบล็อกต่อไปเรื่อยๆมันก็จะโดน chip damage ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็โดน plus block ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วศัตรูมันเลือกที่จะหลบ เราก็ใช้กด1นะครับผมท่านี้เป็น homing เป็น mix up ถ้าศัตรูคิดจะหลบท่านี้เรา ก็ใช้ท่านี้ ใช้ท่านี้ ไอ้เจ็บไปมึงนะ ท่านี้เราใช้ท่านี้นะ หรือถ้าศัตรูคิดแบบจะ power cut ก็ยืนนิ่งๆได้ นิ่งๆได้ แล้วก็รอ punish power cut มันหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม หรือแบบว่าถ้าศัตรูมันจะต่อยสวนมา ปั๊บ ก็ใช้ท่านี้ได้ นะครับผม มีหลายแบบครับเอาจริง ไม่ก็จับ นี่ครับมันเป็น mix up ของแจ็คใหม่นะครับผมที่ผมว่ามองว่ามันค่อนข้าง พุ่งตรงนะผมสนุกนะครับผมชอบนะครับผมเวลาผมทำใส่ศัตรูแต่ผมคงไม่ชอบเวลาผมโดนทำใส่ใช่ไหม อะไรอย่างนั้นนะครับผม คิดว่าอาจจะโดน nerf อยู่นะ จริงผมคิดว่ามันคงโดน nerf นะครับ มันค่อนข้างโหดนะ หรือถ้าเล่นไปนานๆอาจจะมีจุดอ่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ค่อนข้าง ปัญญาอ่อนเลยแหละตอนนี้แจ็คตอนนี้ครับ อันนั้นคือความเห็นของผมทั้งหมดนะครับผมใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมมันเป็นความคิดเห็นนะครับผมเราแชร์กันได้นะครับไม่ด่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ